ข้อ 428 เรื่องเคยมีมาแล้วสงครามระหว่างอสูรและเทพดาได้มีแล้ว พวกเทพดาชนะแล้วจึงมัดจอมอสูรชื่อเวปจิตตินำมาสู่สำนักของท้าวสักกะท้าวเวมาจิตตินั้นด่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมของเทพดาด้วยอโกสวัตถุ10เหล่านี้ว่าท่านเป็นโจรท่านเป็นคนพาลท่านเป็นคนหลงท่านเป็นโคท่านเป็นลาท่านเป็นอูฐท่านเป็นสัตว์นรกท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานสุคติของท่านไม่มีทุคติเท่านั้นเป็นที่หวังของท่านและบริพาทด้วยคำเป็นต้นว่าแน่ท้าวสักกะแก่ท่านจักไม่ชนะตลอดกาลทั้งปวงดอกเมื่อใดความชนะจักมีแก่พวกอสูรเมื่อนั้นเราจักมัดแม้ซึ่งท่านอย่างนี้ให้นอนที่ประตูแห่งภพของพวกอสูรแล้วจักโบยท้าวสักกะผู้มีชัยชนะแล้วมิได้ทรงใส่ใจถึงคำนั้นเพราะความที่พระองค์เป็นผู้มีพระอัธยาศัยตั้งมั่นในขันติและโสรจะตลอดกาลนานลำดับนั้นมาตลิเทพบุตรคิดว่าท้าวสักกะนี่ย่อมอดกลั้นคำหยาบเหล่านี้เพราะทรงกลัวหรือว่าเพราะความที่พระองค์ทรงประกอบด้วยอธิวาสนขันติจึงทูลถามเนื้อความนั้น